สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอแนะนำการใช้งาน Infusion Pump ยี่ห้อ Medcaptain รุ่น HP-60 นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Infusion Pump Medcaptain ในรุ่นในโหมดอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าจอที่เป็นหน้าจอหลักในการใช้งานนะครับ จะเป็นหน้าจอนี้นะครับ ก็เปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ เครื่องเข้าสู่โหมด Rate mode อัตโนมัติ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยน ไม่ใช้ Rate mode แล้วเราจะดูว่ามีโหมดอื่นๆอีกไหมนะครับผม ก็เข้าไปที่ Home นะครับ กด Home ครับ ก็ในส่วนที่ คนใช้งานเครื่องสามารถจะปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของโหมดนะครับ ที่เป็นรูป bag น้ำเกลือตรงนี้นะครับ เป็นไอคอน bag น้ำเกลือนะครับ กดเข้าไปนะครับ เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นหน้านี้ ทุกครั้งที่เข้ามาตอนแรกนะครับ เครื่องก็จะ auto เข้าสู่ Rate mode ก่อนนะครับผม Rate mode ก็คือใส่ volume นะครับ volume to be infused ใส่ rate นะครับ ปกติจะใส่ชื่อยาด้วยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันก็คำนวณ เวลาให้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ในส่วนของชื่อยานะครับ สามารถ edit หรือ add เพิ่มได้นะครับ ตามใจเลยนะครับ ตามสะดวกหรือว่าตามวอร์ดตามแผนกที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็เครื่องก็จะใส่มาให้ค่า default จากโรงงานคร่าวๆนะครับ ก็ พอกดเดี๋ยวนะครับ พอกดเข้ามาที่ drug หรือว่าชื่อยานะครับ ก็เข้าสู่โหมดของ drug navigation นะครับ ก็คือจะเลือกชื่อยาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเรียงตาม alphabet นะครับ A ถึง Z เนาะลองดู A ก่อน นี่ครับ ก็จะมียาหลักๆที่ใช้บ่อยในโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ infusion pump เข้าใหม่หนึ่งให้ความชัดเจนนะครับ นะครับ aminophylline dose dopamine dose heparina sodica นะครับ noradrenaline นะครับ ชื่อยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้เป็นตุ๊กตาเป็น draft ที่เซตมาคร่าวๆนะครับ ชื่อยาจะเป็น ยี่ห้อจากฝั่งยุโรปเป็นหลักนะครับ อันนี้ ถ้าใส่มาคร่าวๆแค่นี้นะครับ สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ใส่เพิ่มได้ เราลองเป็น aminophylline dose ละกัน ครับ ลองใส่ rate นะครับ 25 cc per hour นะครับ volume ลองเป็น100เรื่องดู ครับ เครื่องก็จะคำนวณ เวลาให้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ยา aminophylline dose นะครับ rate อยู่ที่ 25 cc per hour volume to be infused 100 cc นะครับ bag เล็ก เครื่องคำนวณแล้วใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับ ในการให้สารละลาย 100 cc ใน rate 25 cc per hour จนครบกำหนดนะครับ อันนี้คือ rate mode แต่บางครั้งเราอยากคุณหมออาจจะสั่ง มาว่าเป็น run แบบ ให้ปริมาตรกับเวลามานะครับ ให้เวลานั่นก็คือ time mode นะครับ เราเข้าไปเลือก time mode เป็น condition ของเวลานะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น น้ำเกลือ 500 cc นะครับ เราไม่รู้ rate แต่ว่าอยากกำหนดเวลาให้มันหมด เช่น หมดภายใน 1 ชั่วโมง ครับ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ confirm ปึ๊บ ตอนนี้ เรากำหนดปริมาตรไว้ 500 cc นะครับ ให้หมดภายใน 1 ชั่วโมงครึ่ง เครื่องคำนวณอัตราการไหลมาเป็น 333.3 cc per hour นะครับ ลอง ใส่ชื่อยาไปด้วยสิ อันนี้ละกัน ยกตัวอย่างใส่ชื่อยาก่อนนะครับ เดี๋ยว ลองเปลี่ยนให้มันดูซับซ้อนขึ้นหน่อยนะครับ เช่น 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 30 นาที confirm ปริมาตร 500 confirm เครื่องคำนวณ rate ให้อยู่ที่ 200 cc per hour นะครับ ปริมาตร 500 แต่ถ้าเราเปลี่ยนปริมาตรใหม่ สมมติเปลี่ยนเป็น piggyback 250 เครื่องคำนวณ rate ใหม่นะครับ เครื่องเปลี่ยนเวลาให้ เพราะว่าคง rate ไว้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเวลานะครับ ลองให้หมดภายในครึ่งชั่วโมงดู confirm โอเค อันนี้ปริมาตร 250 cc นะครับ ให้หมดภายในครึ่งชั่วโมง เครื่องคำนวณ rate ที่ 500 cc per hour แล้วเรา ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยน rate เหลือ rate แค่ 80 ครับ เครื่องคำนวณเวลาใหม่ให้นะครับ เป็น 3 ชั่วโมง 7 นาที 30 วินาทีนะครับ ถ้าเราให้ volume 250 rate ที่ 80 นะครับ อันนี้คือการใช้ time mode เราใช้ condition ของปริมาตรกับเวลานะครับ เครื่องคำนวณ rate ให้ เดี๋ยวลองดู เปลี่ยนเป็น 1,000 cc นะครับ ให้หมดใน 3 ชั่วโมงครึ่ง เครื่องคำนวณ rate ให้ เป็น 285.7 cc per hour เดี๋ยวเปลี่ยน ให้ลองเร็วๆหน่อยนะครับผม1ชั่วโมงครึ่ง rate 666.7 ลองเป็นครึ่งชั่วโมง 30 นาทีนะครับ 1,000ใน 30 นาที rate 2,000 นะครับ อันนี้คือ rate สูงสุดที่เครื่องทำได้ ถ้าสมมุติเราใส่ปริมาตรเท่านี้ แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่านี้คำนวณแล้ว มันเกินกว่า rate สูงสุดที่เครื่องจะทำได้นะครับ มันก็จะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ rate เราใส่เวลาที่เกินคำนวณแล้วเกินกว่า rate ที่เครื่องจะทำได้นะครับ มันก็จะปัดเวลาให้ไม่สามารถใส่ได้เวลาได้น้อยกว่านี้นะครับ น้อยถึงที่สุดคือ 30 นาที ก็กำหนด rate ให้ที่ 2,000 อันนี้คือ time mode ต่อไปจาก time mode นะครับ เป็น weight mode weight mode ก็คือจะเป็นลักษณะการคำนวณ rate ที่อิงจากน้ำหนักคนไข้นะครับ ก็คือ dose rate นะครับ dose mode ครับ ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นในส่วนของ weight mode นะครับลองดูนะครับ ใส่ชื่อใส่ drug info ก่อน drug info ยามีความเข้มข้น concentration เท่าไหร่ สมมุติว่าเป็น 5 มิลลิกรัมต่อ cc นะครับ ยกตัวอย่างคำนวณใส่ชื่อยาก็ได้ครับ อันนี้เราไปที่สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ใส่ชื่อยาก็ได้ ตัวอย่างเป็นอะมิโนฟิลีนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ความเข้มข้น 5 cc 5 มิลลิกรัมต่อ cc นะครับ แล้วลองผสมดู drug amount 50ลองคำนวณนี้ ถ้าสมมติเป็น drug amount 50 มิลลิกรัมนะครับ ใน volume 100 cc เครื่องคำนวณ concentration ให้นะครับ เป็น 0.5 มิลลิกรัมต่อ cc นะครับ เราก็กลับไปหน้าเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้มาแล้ว ก็ต่อไปใส่น้ำหนักคนไข้ เช่นคนไข้น้ำหนัก 60 ครับ ทีนี้ condition ที่สามารถใส่ได้มี 2 อันสามารถใส่สลับกันได้นะครับ เช่นใส่ dose rate หรือว่าใส่ infusion rate สมมติว่าใส่ infusion rate ลงไปนะครับ 25 cc per hour confirm อันนี้ก็คือ limit ต่ำเกินไปนะครับ ต่ำเกินไป เป็น 80 ตามไปนะครับ 250 โอเค ไม่ได้ เปลี่ยนหน่วยครับ หน่วยในนี้ก็จะมีนะครับ กรัมต่อกิโลต่อชั่วโมงนะครับ กรัมต่อกิโลกรัมต่อนาที กรัมต่อกิโลกรัมต่อ 24 ชั่วโมงนะครับ กรัมต่อชั่วโมง กรัมต่อนาที กรัมต่อ 24 ชั่วโมง มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัม ต่อชั่วโมง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อนาทีนะครับ แล้วก็มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อ 24 ชั่วโมง ก็จะเป็นหน่วยที่สอดคล้องกับที่เราใช้บ่อยนะครับ มิลลิกรัมต่อชั่วโมง มิลลิกรัมต่อนาทีนะครับ ก็มิลลิกรัมต่อ 24 ชั่วโมง ครับ หน้าที่ 2 ก็จะเป็นไมโครกรัมนะครับ ไมโครกรัมต่อกิโลต่อชั่วโมง ก็ ตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่าจะมีเฉพาะกลุ่มหน้านะครับ จะไม่มีต่อ 24 ชั่วโมงครับ ก็เลือกตามสะดวกที่เราจะใช้นะครับ โอเค เราเลือก มิลลิกรัม per กิโล per min นะครับ dose rate สมมติ 0.202 confirm อันนี้เราใส่ dose rate ลงไปนะครับ ก็คือเป็นโดสที่คุณหมอสั่งนะครับ เครื่องคำนวณ rate มาให้ที่ 144.0 cc per hour จะให้ feed กี่ cc ก็ใส่ไปนะครับ เช่น 200 ครับ เรียบร้อยนี่คือการคำนวณเสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใหม่ สมมุติว่า คุณหมอสั่งมาเป็น rate แล้วกัน ใส่ไป 300 สมมุตินะครับ confirm เครื่องก็คำนวณ dose rate ให้ใหม่ด้วยนะครับ ก็มันจะ convert กันไปกันมานะครับ ใส่โดส คำนวณกลับมาเป็น rate ให้ ใส่ rate คำนวณกลับมาเป็นโดสให้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด confirm ยืนยัน ก็ ข้อมูลที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นะครับ ที่ใส่ไปก็จะขึ้นมาที่หน้าหลัก weight นี่เราแตะที่หน้าจอหลักก็จะกลับมาที่รายละเอียดที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าคนไข้น้ำหนักเท่าไหร่ ยา concentration เท่าไหร่นะครับ dose rate เท่าไหร่ infuse rate เท่าไหร่ แล้วก็ volume to be infused ที่เราเซตไว้เท่าไหร่นะครับ กดโอเคครับ นี่คือ อยู่หน้านี้ถ้า start ไปปุ๊บก็คือคนไข้จะได้ตามที่เราคำนวณไว้สักครู่นะครับ ก็จะโชว์ชื่อยานะครับ aminophylline dose ขนาด 0.04 มิลลิกรัม per กิโล per min นะครับ infusion rate ที่ 300 ประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับ dose rate ครับ ก็วิดีโอนี้ขอ จบตรงที่ dose rate ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปนะครับ ต่อจาก dose rate นะครับผม ต่อจาก Weight mode นะครับ อันนี้ขึ้น Weight mode Weight mode นะครับ ขอบคุณนะครับ